สวัสดีครับ ผมครูต๋องฟิสิกส์นะครับ วันนี้ผมจะมาเฉลยแบบฝึกหัดท้ายบทฟิสิกส์เล่มสองนะครับ บทที่สี่เรื่องสมดุลกล ข้อที่หก ข้อนี้โจทย์บอกว่า วัตถุหนัก สี่สิบ นิวตัน อ่า สี่สิบ นิวตันคือวัตถุที่อยู่บนโต๊ะเนาะ และวัตถุหนัก W ผูกไว้ด้วยเชือก และอยู่ในสมดุลในลักษณะดังรูป ถ้าสัมประสิทธิ์ความเสียดทานสถิตระหว่างวัตถุกับพื้นโต๊ะเท่ากับ ศูนย์จุดสี่ จงหา W ที่มากที่สุดที่จะทำให้วัตถุทั้งสองยังคงอยู่นิ่งเช่นเดิม อ่ะ ดังนั้นจุดที่วัตถุสมดุลนะครับ จุดที่วัตถุสมดุลกันเนาะ หรือว่าที่ผมพูดหมายความว่าแรงที่ออกจากจุดเดียวกันคือจุดนี้ที่เราสนใจ โอเคไหม แรงที่ออกจากจุดเดียวกันคือจุดนี้เนาะ ก็จะเป็นตรงนี้คือ ที สอง ขึ้นนี่ก็ ที สอง แต่ ที สอง ตรงนี้มีค่าเท่ากับ W ฝั่งนี้ก็คือ ที สาม นี่นะครับ แล้วก็ฝั่งนี้เป็น ที หนึ่ง แต่ถ้าเราสนใจวัตถุ อันนี้ก็คือ ที หนึ่ง เหมือนกัน มีแรงเสียดทานก็คือตัว F ตัวนี้ ขึ้นนี่ก็คือ N ลงล่างก็คือ สี่สิบ นิวตัน โอเคเนาะ อ่ะ งั้นเดี๋ยวเรามาดูระบบทีละระบบเนาะ เพื่อที่จะได้ให้เข้าใจ อ่ะ ผมวาดให้มันใหญ่ขึ้น เอาลักษณะของรูปก่อนเนาะ แบบนี้ อ่ะ ผมเขียนใส่อย่างนี้เลยนะ W คือตัวนี้ ฝั่งนี้คือ ที สาม ฝั่งนี้คือ ที หนึ่ง โอเคไหมครับ จริงๆ W กับ ที สอง มีค่าเท่ากันนะ W กับ ที สอง มีค่าเท่ากัน อ่ะ เรามาดู เนื่องจาก ที หนึ่ง นะครับ เห็นไหม ที หนึ่ง ตรงเนี้ย ตรงข้ามของ ที หนึ่ง ก็คือ F แสดงว่า ที หนึ่ง มีค่าเท่ากับ F เล็ก โอเคไหมครับ มุมที่เป็น สามสิบ ถ้าเราย้ายมุมมา จะอยู่ด้านนี้ สามสิบ องศา โอเคไหมครับ เดี๋ยวผมใช้นิวตันในการแก้ก่อนเนาะ ใช้นิวตันในการแก้นะ จะได้ค่อยๆทำทีละขั้น ก็จะได้ว่าอะไรครับ จะได้ว่า ที หนึ่ง เท่ากับ F แสดงว่า F มีค่าเท่ากับ มิว N ดังนั้น F มีค่าเท่ากับ ศูนย์จุดสี่ N ก็คือ เอ็ม จี หรือคือ สี่สิบ แสดงว่า F มีค่าเท่ากับ สิบหก นิวตัน ดังนั้น F มีค่าเท่ากับ สิบหก นิวตัน แล้วก็มีค่าเท่ากับ ที หนึ่ง ด้วย รูปนี้ผมก็เขียนได้เลยว่า สิบหก นิวตัน โอเคเนาะ อ่ะ เสร็จแล้วแยกเวกเตอร์ตรงนี้ก่อน ก็จะกลายเป็น ที สาม sin สามสิบ ที สาม cos สามสิบ อ่ะ เราก็ตั้งสมการได้ว่า ที สาม sin สามสิบ เท่ากับ W เขาถาม W แสดงว่าติด ที สาม อยู่ถูกไหมครับ แก้ไม่ได้ค้างไว้ก่อนเป็นสมการที่หนึ่ง อีกอันหนึ่ง ที สาม cos สามสิบ มีค่าเท่ากับ สิบหก อ่ะ โอเคไหม สองสมการนี้ถ้าจะกำจัด ที สาม ให้จับมันหารกัน ผมก็เอา หนึ่ง หาร สอง ที สาม จะตัดกันจะได้แทน สามสิบ มีค่าเท่ากับ W ส่วน สิบหก เราก็จะได้ว่า W เท่ากับ สิบหก แทน สามสิบ แทน สามสิบ ก็คือ หนึ่ง ส่วนรูทสาม คำตอบ W มีค่าเท่ากับ สิบหก ส่วนรูทสาม หรือมีค่าประมาณ เก้าจุดสองสาม นิวตัน นะครับ อันนี้ก็คือเฉลย ข้อที่หกเสร็จเรียบร้อยนะครับ อันนี้คือรูปแบบที่หนึ่งโอเคไหม รูปแบบที่หนึ่ง เดี๋ยวผมใช้ทฤษฎีของลามี่มาแก้อีกอันหนึ่ง นะ ใช้ทฤษฎีของลามี่มาแก้อีกอันหนึ่ง โอเค เดี๋ยวเรามาดูเนาะ เดี๋ยวใช้ลามี่แก้ มันจะทำยังไง อ่ะ ผมขอลบ ตรงนี้ ถ้าเป็นลามี่เราจะวาดมุมแบบนี้ อันแยกเวกเตอร์นี่ไม่ต้องครับ นี่ไม่ต้องเนาะ เราใส่มุมไปเลย แสดงว่าเมื่อกี้สามสิบ ตรงนี้ครับ สามสิบ ตรงนี้อีก เก้าสิบ ด้านนี้ก็ เก้าสิบ ด้านนี้ หนึ่งร้อยห้าสิบ เห็นไหมครับ ทฤษฎี ทฤษฎีของรา <laughs> ทฤษฎีของลามี่นะครับ จะเป็น ที สาม ส่วนไซน์ตรงข้ามของ ที สาม คือไซน์เก้าสิบ เท่ากับอะไรครับ สิบหก ส่วนไซน์คือ สามสิบ บวก เก้าสิบ ก็คือ หนึ่งร้อยยี่สิบ เท่ากับ W ส่วนด้วยไซน์หนึ่งร้อยห้าสิบ โอเคไหม เราจะได้แบบนี้ อ่ะ เรียบร้อย เพราะฉะนั้นเรามาดูนะครับวิธีการแก้ เขาถามหา W อันนี้เราไม่ต้องไปหา ที สาม แล้ว อันนี้เรากากบาทมันทิ้งไปได้เลย ถูกไหมครับ เพราะเขาไม่ได้ถาม เขาถามแค่ W เท่าไหร่ เราก็จับเป็นคู่ เราก็จะได้คู่นี้นะครับ คู่สองตัวหลัง ดังนั้น W มีค่าเท่ากับ สิบหก ไซน์ หนึ่งร้อยห้าสิบ ก็คือไซน์ สามสิบ ไซน์ หนึ่งร้อยยี่สิบ ก็คือไซน์ หกสิบ ก็จะได้เป็น สิบหก คูณ หนึ่งส่วนสอง หารด้วยรูทสามส่วนสอง ก็คือคูณด้วยสองส่วนรูทสาม คำตอบก็จะได้ สิบหก ส่วนรูทสาม เท่ากับรูปแบบแรกครับผม อ่ะโอเค อันนี้ก็เสร็จเรียบร้อย ข้อที่หกครับผม